ครับสวัสดีครับสมาชิกกลุ่มมวยพักยก168และสวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ ทัศนวิจารณ์มวย ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม 2569 นะครับ มวยเริ่มชกเวลา 14:30 น.นะครับที่เวทีมวยช่อง7สี วันนี้ผมก็คัดมวยน่าเล่นมาให้สมาชิกเหมือนเดิมนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคู่ที่1เนี่ย เป็นการพบกันระหว่างเจ้าฟิวประดุงชัยมวยไทยนะครับจะพบกับเจ้า ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มวยคู่นี้ผมชอบไปที่ ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับมวยเข่านะครับ มีลูกเตะขาต่อยหมัด อาวุธนะครับนำเข้าไปนะครับเบียดเสียดสีไปผมดูดีกว่าจะชนะ ฟิวประดุงชัยมวยไทยนะครับ คู่ที่2เนี่ยเป็นการพบกันระหว่างเจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วง จะพบกับ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับ มวยคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับสมาชิก มวยเข่า มีลูกเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับต้น ลุ้นนับน็อกนะครับ คู่นี้ผมมองว่า เจ้าอนันตชัยดูดีกว่านะสมาชิกนะ จะชนะเจ้าคีเลียนพุ่มพันม่วงนะครับ คู่ที่3เนี่ย เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับจะพบกับเจ้าขุนพลเอิร์ธ สอสมหมายนะครับ มวยคู่นี้เนี่ยผมมองว่า เจ้าเวนอมนะครับผมมองว่าเจ้าเวนอมดูดีกว่านะครับวันนี้บวกกับหน้าเสือตัวเงินนะครับเป็นมวยเจ้าบ้านด้วย เจ้าเวนอมนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือนะสมาชิกนะครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ วงในมีเข่านะครับ จะชนะเจ้าขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะสมาชิกนะ คู่ที่4นี้คู่อีกนะสมาชิกนะคู่นี้ เป็นการพบกันระหว่างแจ็ค ราชานนท์นะครับพบกับด่วนหนึ่ง ชูทางด่วน มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่ ภูทรนะครับ วันนั้นผมดูนะครับผมดูถ่ายทอด ยกหนึ่งถึงยกต้นยกเสียนะไอ้ เจ้าอันแจ็คราชานนท์เนี่ยเป็นรองนะสมาชิกนะเป็นรอง มาเบียดชนะได้ปลายยก4นะสมาชิกนะ วันนี้ก็ถือว่า คู่นี้รักพี่เสียดายน้องนะสมาชิกนะเป็นมวยทีมงาน เดียวกันนะสมาชิกนะแต่เมื่อทางมวยมาเจอกัน วันนี้ถ้าถามผมว่าผมชอบใครผมชอบไปที่ แหมเลือกยากมากเลยสมาชิก ถ้าถามผมนะผมชอบเจ้าแจ็คนะสมาชิกผมชอบแจ็คราชันนนท์นะสมาชิกนะ ผมมองว่าลุ้นเขาในไปนะครับผู้นี้ผมชอบเขาในของเจ้าแจ็คราชานนท์ไปนะจะเบียดชนะเจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนไปได้อีกครั้งนะสมาชิกนะ ครับ สำหรับมวยเด็ด3ดาว ผมชอบไปที่ อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์นะสมาชิกนะและมวยเด็ด5ดาว ผมชอบไปที่ เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับสมาชิกนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บแทงมวยนะครับผมขอฝากเว็บพักยก168นะสมาชิกนะการเงินมั่นคงนะครับ เล่นมากเล่นน้อยนะครับทางเว็บเราจ่ายให้หมดนะสมาชิกนะ ผมการันตียอดเงินทุกบาททุกสตางค์ของสมาชิกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ